สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮานอยนะคะ ประจำวันที่ 6 กุมภาพันธ์ ปี 66 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ 1 กับ 4 7 กับ 0 นะ 10 14 15 17 19 40 41 42 47 49 นะคะ 142 470 471 แล้วก็ 014 เนาะ จับคู่กัน 1001 4004 4774 นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ต่อไปพิเศษ 7 กับ 0 9 กับ 2 70 71 72 74 76 79 นะ 00 02 04 06 07 09 นะคะ 704 926 390 792 เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ต่อไปปกติ 4 กับ 7 6 กับ 9 40 41 42 46 47 49 91 92 94 96 97 จับคู่ก็ 4 6 6 4 4 7 7 4 7 9 9 7 6 9 9 6 นะ 472 679 792 497 นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ต่อไป VIP 1 กับ 4 2 กับ 5 10 12 14 15 17 19 40 41 42 45 47 49 241 251 542 745 นะคะ 1441 1551 2442 4554 นะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ วันนี้เน้น 1479 เด้อวันนี้ ให้จับคู่ซื้อด้วยกันเอาเด้อ 7 กับ 0 มาเหมือนกัน 7 กับ 4 มาเหมือนกัน 7 กับ 9 มาเหมือนกัน ต่างกันก็เพิ่มเข้าไปเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ บางทีมันก็สลับกันออกเด้อ 70 79 นี่ระวัง 70 74 79 ทั้ง 4 แนวทางนี้นะ ระวังนะคะ นี่นะนี่ 4 แนวทาง เฉพาะกิจ พิเศษ ปกติ แล้วก็ VIP เดี๋ยววันหลังเราจะเขียนลงท้ายคลิปให้หรอกเนาะ จะได้จับคู่ซื้อเอา สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีทุกคนระวังมันจะสลับกันออกเด้อ เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยเด้อทุกคน โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ